พงศ์นายคำถงอินโสมนางสิริวัลกาประพันธ์นางทองขันนักบุญนางละเมอเชือกมากนางบุญมานินพงศ์นางทองขวัญนางผ่องใสศรี นางเมตตาวงแก้วนางพวงนินโสมนางนิสัยจันทร์ศรีเรืองนางไลเพชรนิดนางทานตะวันเชื้อวังคำนสลำเพียงศรีทองไฟ นางเมืองไทยธนกุลนางบังออนสุปเต นางซอนนินกองนางกมลตุ้มอ่อนนายปินอนงสุราคำนายสุภาพศรีสุวรรณ นายสอเพชรสมัย นะครับศรีสุดาคณะกรรมการ14ท่าน
สวัสดีครับ
นะครับในการทำหน้าที่นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแฟนคลับผู้ติดตามและก็ตามติดหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับ
ทางพื้นที่นะครับขออนุญาตเลย ของนะครับขอให้ออกมาเลย นะครับตอนนี้นะครับมันอยู่ที่
ตอนนี้อยู่หน้าเวทีซึ่งวันนี้เราทำการแสดงที่บ้านบ่อดอกซ้อนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ เดินทางจากหนองบัวลำภูมาใช้เวลาประมาณ
นะครับให้ออก
เกือบ 5ชั่วโมงเต็มๆนะครับ
เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ประกาศทางกอง
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการติดตั้งอุปกรณ์
ผู้ใหญ่อำเภอผู้ใหญ่ไพวัน
การแสดงอาจสิล่าช้าแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ทันเวลา3 ทุ่ม
นั้นผมประกาศ
นะครับสำหรับการแสดงคืนนี้นะครับ
พี่น้อง
เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มเป็นต้นไป
แล้วก็ให้ใส่
นะครับ
นะครับให้ใส่
ตอนนี้ทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับเราก็กำลังเร่งอยู่ ระบบเสียงก็เสร็จแล้วครับยังอีกทางหนึ่งนะครับ รอระบบไฟแล้วก็ประดับฉากเวที ปกตินะครับมาจังหวัดนครพนมนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องมาหลายในพี่น้องสังเกตเห็นว่า จะมีเสื่อนะครับปูสาดเต็มหน้าเวทีแล้ว นะครับ เต็มหน้าเวทีแล้วอบอุ่นทุกครั้งนะครับ เมื่อคืนอยู่ อยู่หนองบัวลำภูกับแบบนี้แหละครับ อยู่หนองบัวลำภูกับแบบนี้ครับ
โควิด-19 นะครับในตำบลพระ
มื้ออื่นไปต่อจังหวัดศรีสะเกษ
นะครับ เตรียมแจ้งนะครับเตรียมแจ้ง
ครับกับการ เดินสายไปเรื่อย
นะครับทุกท่านทุกคนที่มาดูหมอลำนะครับที่จะถูกสาธารณสุขอำเภอนะครับทุกงานโดยวันใหญ่นะครับแต่ว่าผมไม่เปลี่ยน
ๆนี่ครับ มื้อนี้ได้นอนประมาณ3ชั่วโมง
จ่ายไป200,000
เพราะว่ามีเจ้าภาพไปเซ็นสัญญาด่วนๆนะครับ อยู่วัด อยู่วัดป่าคำสว่าง วัดป่าคำเจริญบ้านคำสว่างน้อยนะครับอำเภอ เมืองจังหวัดนครพนมนะครับ โทรมาช่วงประมาณ8 โมงครับ เก็บของขึ้นรถละเจ้าภาพเพิ่นโทรมาบอกว่า วันที่13มีนาคม65ว่างบ่คันว่างมาเซ็นสัญญาเลยเด้อว่าซั่น นะครับบ่มีการต่อรองราคากันเลย คือตกลงเอา โดยที่บ่ทันได้ถามราคาครับผมก็เดินทางไปเซ็นสัญญามาฮอดนครพนมช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับก็เฮ็ดสัญญาเรียบร้อย13มีนา2565ตอนนี้งานของปี2565นะครับคิวงานฤดูกาลที่5ฤดูกาล5ฤดูกาลหน้าครับฤดูกาลที่6ของหมอลำใจเกินร้อย ตอนนี้คิวงานการแสดงก็ น่าสิประมาณถึง100แล้วครับฮอด100แล้วนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าของเรานะฮะนี่ให้เบิ่งครับเบิ่ง การทำงานช่วงนี้ครับ มื้อนี้เดินทางไกล ก็เลยยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อย ขอแชร์ด้วยนะครับ
จะไม่เข้าวัดเลยนะครับ แจ้งประกาศเป็นทางการนะครับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพทุกคนนะครับ ทางคุณหมอ นะครับ ผู้กองผู้ให้ประกาศนะครับ
เดี๋ยวกันอยู่ดีมีแห้งมีเงินเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดรถไฮดรอลิกเครื่องเสียงนะครับ น้องต้องสนับสนุน เร็วเด้อเพิ่นเปิดงานฟ้าวๆเด้ทางนี้ ครับทั้งคุณเปิดได้แล้วแม่นบ่ เป็นไหนครับพี่หนึ่ง ก็ ขึ้นอยู่กับพี่น้องสิสนับสนุนนะครับ คันได้รถไฮดรอลิกรถเครื่องเสียงเฮาก็สิได้ คนงานก็สิได้เบาแฮงลง ครับ น้องสามารถสนับสนุนด้วยการช่วยกดแชร์กดไลค์กดส่งดาวนะครับ กดส่งดาวให้ ผมก็จะไปแลกเป็นเงิน เดี๋ยวไปซื้อรถใหม่เฮ็ดรถไฮดรอลิก <laughs> โอ้คือหวังสูงแท้วะ พี่อ้าย สามีแม่รัด <laughs> สามีแม่รัด เร่งมือในเด้อพี่อ้ายเขาเจ้า อยากเขียวเปิดงานในบ้าน ตามเคยมาสุปี ครับกันอยู่ดีมีแฮงหาเงินได้แล้วก็สิไป พัฒนาไปเรื่อยๆล่ะครับเพื่อให้เบาแฮงลง ป้าจมตอนนี้อายุจักปีครับ ฮะ56 57แล้ว ยังฟิตเปี้ยอยู่นะครับ ยังปังๆอยู่ หนุ่มวัยทอง อยู่อำเภอนาแกครับผม เนี่ยครับ สูงเสมือนตึก5 ชั้นเลยนะครับ แต่ละฝ่ายก็แยกกันเฮ็ดงานแบบนี้ครับ เอาคือบ่ใส่เสื้อให้แหน่สองคนน่ะแหม บ่ทันได้ซัก ขอบคุณดาวนะครับ สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม เร็วเร็วเร็ว นี่ครับ หน้าเวทีตอนนี้ก็ปูสาด เต็มพื้นที่แล้วนะครับ พ่อใหญ่อื่นเฮ็ดหยัง รับจอบติ ครับบรรยากาศสดตอนนี้ครับไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวตอนแรกเข้ามาเจอกันนะครับอยู่บ้านบ่อดอกซ้อน อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย111 คลับนะครับมาเป็นครอบครัวแล้วก็เฮาสิได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็สิไปเตรียมทั้ง หน้าที่ของผมนะครับงานพระ เดี๋ยวอาจสิได้ไลฟ์สดกันให้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณดาวทุกดวงครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ